สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ Media Channel วันนี้นะคะอาจจะดูแปลกตาสักนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันคือรายการใหม่ค่ะทุกคนมีชื่อว่า Talk with Sucha นะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าสุชาเป็นใครนะคะ งั้นเราไปพบเขากันเลยดีกว่าค่ะ ขอต้อนรับแบมค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ให้แบมแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ ชื่อแบมนะคะ สุชาวดีมาจากช่องสุชา MC ค่ะ
อยากให้แบมอัปเดตชีวิตของตัวเองสักนิดหนึ่ง
ก็ช่วงนี้นะคะ ก็ติดมหาลัยแล้วนะคะ ติดที่ราชภัฏพระนครนะคะสาขาการจัดการ เย้วันนี้จบแล้ว
ดีใจด้วย
นี่
เรามาว่ากันด้วย topic วันนี้ดีกว่า ว่าด้วยเรื่องของการเปิดเทอมหัวข้อย่อยของเราในวันนี้
อืม เรื่องเปิดเทอม
คิดว่าการเลื่อนเปิดเทอมของเรามันส่งผลยังไงบ้าง
ว่ารู้สึกแย่นะ เปิดเทอมเร็วๆดีกว่า
แต่สำหรับเราก็คิดว่าการที่แบบเลื่อนเปิดเทอมออกไปไม่มีประโยชน์เลย เพราะว่าอะอย่างน้อยเราก็แบบ
เรียนออนไลน์ใช่ปะเออการที่แบบว่าเลื่อนออกไปปุ๊บแล้วปิดเทอมของเราอ่ะมันก็เท่าเดิมเท่ากับว่าเราก็ต้องไปเรียนชดเชยอีก
คิดหนักมากเลยตอนนี้คือแบบ ไม่รู้จะเลื่อนแล้วเลื่อนแล้วเลื่อนอีกหรืออะไรแบบนี้คือแบบ
เรียนอะไรนะ
ประเด็นคือเลื่อนเสร็จปุ๊บแล้วคำตอบออกมาก็คือต้องเรียนออนไลน์อยู่บ้าน แล้วยังไงต่อ
เศร้ามากเลยเราเศร้ามาก จากใจ
มาต่อกันที่หัวข้อต่อไป คาดหวังอะไรจากการเปิดเทอมนี้บ้าง
คาดหวังว่าอาจารย์จะสอนออนไลน์ให้ดีฮะ คาดหวังนะ
อืม
เพราะว่า
อืม
เราเรียนในสิ่งที่เราไม่รู้เรื่องอะเราก็อยากให้อาจารย์สอนให้สอนง่ายๆอย่างเงี้ยก็คงต้องลุ้นเลยนะ
สำหรับเรานะก็คือแบบเราคาดหวังเรียนให้รู้เรื่องเป็นพอแล้วแบบว่าอะเพราะเรียนออนไลน์ด้านบัญชีด้วยใช่ไหมก็คือแบบอะ
ใช่ ใช่
เรียนไม่รู้เรื่องแล้วแบบ
ยากมาก
คืออาจารย์ก็แบบสอนตามหนังสืออะไรเงี้ยเหมือนแบบมาอ่านเสร็จแล้วก็สั่งงานอะไรเงี้ยแล้วก็แบบสั่งปุ๊บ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 มันมีวิชาอื่นด้วยไงเสร็จแล้วก็อ่ะสั่งส่งวันศุกร์ส่งวันนู้นวันนั้นวันนี้ก็แบบ
อืม วันนี้วันนี้สองพรุ่งนี้
เออ นี่มือทศกัณฐ์โอเค
มีสิบมือ
อืม
สิบสมองโอเค
ปั่นงานไม่ทันค่ะแบบ
ได้
และยิ่งช่วงที่มีแบบโครงการจบด้วยนะคือแบบอ่ะตีหนึ่ง
อื มเลย
ตอนส่งการตีหนึ่ง
จุดนี้คนทำจะเข้าใจ
คิดยังไงกับประเด็นดราม่าใส่ชุดนักเรียนออนไลน์อันนี้เป็นประเด็นที่แบบเพิ่งเกิดเลย
อยากให้ อยากให้คนที่พูดนะคะใส่ชุดนักเรียนลงมานั่งเรียน ชุดพิเศษหรือเปล่าชุดที่แบบใส่ชุดนักเรียนเรียนบอกคนใกล้ตัวป๊าดคนใกล้ตัวผู้ใด
ใช่คือแบบ เราว่านะมันไม่สำคัญที่ชุดหรืออะไรก็แล้วแต่สิ่งหนึ่งอ่ะก็คือความพยายามของเราอะว่าอ่ะเรามี passion ที่จะทำสิ่งเนี้ย
ใช่เราตั้งใจแค่ไหน
ได้แค่ไหน เราก็เลยแบบว่า ค่อยเห็นด้วยอะไรกับพวกนี้เลย
แบบ ดูจาก TikTok มานะโอ้โหตกใจมากแบบ What จริงเหรอ
เราคิดนะว่าถ้าเกิดว่าใส่ชุดนักเรียนแล้วมันเรียนเก่งขนาดนั้นนะ มันจะไม่มีแบบดราม่าแบบพวกแอดหรือโอเน็ตเลย เรามาต่อด้วยประเด็นถัดไปกันดีกว่า
อ่า
รู้สึกประเด็นนี้ยาวๆเหลือเกิน
อืม ร้อนมาก
ประเด็นนี้ก็ร้อนพอสมควรก็มาพอๆกับประเด็นที่แล้วนะ
มาเลย
ว่าด้วยประเด็นเรียนออนไลน์ต้องถ่ายรูปตัวเองเคารพธงชาติหน้าทีวี8 โมง
โอ้อันนี้ขำ
ทุกวัน อันนี้แบบเห็น
โอ้อันนี้ขำมาก
สุดยอด
คือเราไม่ได้เหยียดนะแต่ว่าแบบ เขาก็มีสิทธิ์ที่จะแบบยืนไม่ยืนเนาะ เออ
เอาจริงๆอ่ะคือ
จะบังคับให้คนยืนก็ไม่ใช่
เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะถ้าจะสอนให้คนรักชาติอะไรเงี้ยก็คือสอนอย่างอื่นเถอะมันก็ควรเป็นประเทศที่เสรีได้แล้วอะไรเงี้ย
โอ้เสรีเหรออยู่ห่างไกลมากเลยจริงๆ
อืม
ว่าจริงๆเสรีเนี่ยมันก็ได้หลายอย่างใช่ปะเราก็ไม่ต้องถ่ายรูปหน้าทีวี8
อืมใช่
โมงมันเป็นเรื่องที่แบบมันเด็กมากเลยอะจริง
ใช่ คือเรื่องแบบ เราแบบมันยุค new normal แล้วอะเรื่องอะไรเว้นได้ก็เว้นอะไรอย่างนี้มันก็พอๆกับประเด็นที่แล้วอะมันก็แบบมันก็เป็นสิ่งที่แบบไร้สาระนะสำหรับเราอะ
ๆจริงๆมันไม่ต้อง อืม
รู้สึกยังไงบ้างกับการที่มาทำรายการทอล์กกับเรา
โอ้ยรู้สึกดีใจมากค่ะเพราะว่า จะได้เป็นการโปรโมตตัวเองไปด้วยแล้วก็โปรโมทเพื่อนด้วยแล้วก็ได้มาเม้าท์มอยกันด้วยนะคะก็
ใช่ช่วงนี้เหงามาก
จะได้อัปเดตชีวิตช่วงนี้กันด้วย
ก็คือทอล์กนี้ก็แบบอ่ะเป็นเรื่องของการเปิดเทอมการเรียนออนไลน์ไปก็คือแบบทอล์กกันยาวๆให้โปรโมทตัวเองสักหน่อยอยากฝากอะไรบ้าง
ค่ะ งั้นขอฝาก IG นะคะแบมเบมคิวนะคะ Facebook สุชาวดีนะคะ
เดี๋ยวเราแปะไว้ให้
ค่ะก็ฝากช่องสุชา MC ด้วยนะคะมีเพลง cover อยู่2เพลงนะคะ สามารถไปรับฟังกันได้ เพราะว่าหรือว่าถ้าใครอยากจะฟังเพลงอะไรเนี่ยสามารถ ไปดูที่ IG ได้นะคะเดี๋ยวจะทำโพสต์ถ้าเพลงอะไรมาตอบคอมเมนต์ได้นะ
อยากฟังเพลงอะไรนะคะ request เข้าไปได้เลยนะคะ IG Facebook YouTube นะคะไปคอมเมนต์อะไรก็ได้นะคะ
ค่ะเดี๋ยวจะทำให้นะ จริง
ฝากด้วยนะคะ 20 Fact About Me นะคะซึ่งเป็นคลิปที่เพิ่งออกไปเมื่อวันที่ 6 เดือน 6 นะคะเวลา 6 โมงนะคะซึ่ง editor ของเราบอกว่าอย่างกับ
ค่ะจะบอกว่ารายการนี้สดมาก
Lazada Birthday Sale นะคะ
<laughs> ไปดูได้นะคะดูแล้ว
ใช่ค่ะเป็นเรื่องที่แบบไม่เคยมีใครรู้มาก่อนนะคือแบบแต่ว่ามันเป็น special EP ที่แบบว่าเราก็อยากทำให้ทุกคนเพราะว่าเราไม่อยากให้แบบว่าดูสาระจนน่าเบื่อเกินไปอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่าพยายามหาสิ่งที่มันไร้สาระมาบ้างอะไรอย่างนี้เพื่อแบบคนดูมันจะได้แบบดูสนุกสนุกเนาะ
อ่า ไม่ค่ะ อ่า
ก็
ค่ะเราก็มีแผนจะทำเหมือนกันแต่ว่าถ้ายังไม่มีคำถามเราก็ทำไม่ได้นะรอทุกคนมาถามก่อนนะ
ก็ tie-in อีกอย่างหนึ่งนะคะ เด็ก ACC นะคะ หรือเด็ก Accounting นะคะ ไปดูกันได้นะคะ EP 2 นะคะ How to ทำโปรเจกต์ยังไงให้ทันเวลานะคะ ซึ่งเราเคยผ่านมันมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนเราทำไม่เคยทันเวลาเลยนะคะ
น้ำตากระเด็น <laughs> มันเป็นเรื่องปกติ
แต่ ถ้าเกิดว่าเอาจริงนะ ถ้าเกิดว่าถ้าทำตามที่บอกไปก็คือ รอดนะคะ เพราะว่านี่ก็รอดมาแล้วนะคะ หลังจากที่ ตก
ทรหด
ใช่หัวฟาดคอนกรีตมานะคะ ก็คือ3อาทิตย์ก็คือพักงานยาวๆนะคะ ก็แบบ แล้วก็รอดมาได้
กำลังดี
วันนี้นะคะ ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้อุ้มด้วยนะคะแล้วก็ฝากไปกด
กดแชร์กด sub ข้างล่างนะ
Subscribe ช่องแบมด้วยนะคะ ก็ แล้วเดี๋ยว EP หน้าเราก็อาจจะ มานั่งทอล์กกันอย่างนี้อีก อาจจะแบบ
ค่ะถ้า
เราอาจจะหาแบบ topic อะไรที่แบบดีๆ อยากมาวันหวยออก เดือนละ2ครั้ง editor เขาจะมีความสามารถให้เราหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็คือแบบ
เราสามารถ โอเคถ้า feedback ครั้งนี้ดีเราก็จะมา talk กันใหม่ก็จะแซ่บแบบนี้แหละจะแซ่บแบบนี้ด้วย
ใช่ ใช่ เราจะหาแบบเรื่องแซ่บๆเพราะว่าเราเป็นคนแบบ
อ่า ใช่ เป็นคนแซ่บเราเป็นคนสวยนะคะ
ใช่
<laughs> งั้นวันนี้เรา ลากันไปก่อนเนาะบ๊ายบายนะคะทุกค
บ๊ายบาย
น
ใช่ แต่20แพ็คเราโดนแกงนะ เราโดนแกงนะเรางงมากเลยแบบ
เก่งมาก
เนี่ยเราก็จะ ไหนๆเราก็พูดแล้ว
โอ้
แล้วก็หมั่นไส้ editor อะเอาซะหน่อยแล้วกันเนาะ เอาซะหน่อย
ทำไมคัสซีด้วย
คัดซีแหละบอก บางทีนะ editor หมั่นไส้นะไม่เอา ออกอากาศ
เอาคัสซีนะคัสซี
แบบว่าแล้วก็แบบ แกงใช่ป่ะแล้วก็แบบมันจะมีแบบ แบบเหมือนเก็บกดจากที่แบบว่าเราแบบบ่นเขาไปแบบยาวมากแบบอ่ะเสร็จแล้วบ่นนะไม่อ่านด้วยอ่านไม่ครบแบบ
อ๋อ
เราตั้งใจพิมพ์ ใส่ยาวยืดแบบมัน
ตั้งใจจะสื่อเลย
คือความรู้สึกของเราตั้งแต่นี่ลงมา
โอ้โห
แล้วแบบอ่านไม่ครบแล้วก็ไม่เข้าใจคือแบบ คือ เป็นอะไรไม่รู้ไม่พูดคือแบบ งงคือแบบ เสร็จแล้วทีนี้ก็แบบดีกันได้หน่อยนึงแล้วก็แบบ เป็นแบบนั้นอีกแล้วคือแบบ
โอ้ยฉากนี้โดนตัดเข้าไหมเนี่ย
งงอ่ะ ตัดออก Editor คงไม่แกล้งตัวเอง
อ่างั้น